ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Masketeers อีกแล้ว เย้ <laughs> ผมรู้ว่า Masketeers เนี่ยแป๊บเดียวก็เล่นเล่นจบนะ ก็ไม่ได้จบขนาดนั้น <coughs> เฮือเจอแต่อันเดิมๆ คือก็มีอันใหม่แหละ แต่ก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้สวมใส่ เฮือบอสนั่นเหรอ บอสหรืออะไรเนี่ย ไปตีบอสดีกว่า เลือดเต็มแล้วนี่ อือหือบอส เฮ้ย บอสโหดอะ ไม่ไหว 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 โห บอสอย่างโหดเลยอะ เฮ้ย Oh my gosh ช่างเป็นอะไรที่รวดเร็วซะเหลือเกินนะบอสเลย อื้อหือ มันจะตายหมดไม่ได้นะคะ อืมไนติงเกลอ่ะไนติงเกลลุกขึ้นมาไททันล้มลงไป <laughs> ผัดกันลุกผัดกันลุก อ่าไนติงเกลล้มไป เชนลุกขึ้นมา อ่ากระเราะลุกขึ้นมา ไททันก็ลุกขึ้นมาเหมือนกัน เย้ โอ้โห ได้เลยว่า อยากจะเชื่อเลย คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึง เพราะว่า แค่ทำเล่นๆเฉยๆ เพราะไม่มีอะไรทำเท่านั้นเองนะ เฮ้ยโอ้ยจะเต็มแล้วนี่ ให้ตัวละครอย่าเพิ่งตายหมด อ่าไหนหนึ่งเกลเลือกขึ้น โดนไปดิ โอ้โห ตายหมดชัวร์ตายหมดชัวร์ หมดชัวร์ เอ้ย เฮ้ย ลุกขึ้นมากันแล้วนี่ สี่วิ เพิ่มขึ้นมาแค่นี้ โหย ก็จะเยอะ เฮ้ย อันนี้เก็บไว้เวลาขับขัน อันนี้เก็บไว้เวลาขับขันอะพลังของไนติงเกลนะ มันต้องขับขันเท่านั้นถึงจะใช้ได้ อ่ะ อันนี้ใช้ไปก่อน มีอันอื่นใช้ไปก่อน แต่ของไนติงเกลเนี่ยสำคัญมาก เพราะมันคือฮิวไง อ่ะ ฮิวทุกคน ไนติงเกลฮิวทุกคน yes ไปตีบอสเลย โอ้ย พลังเต็มเปี่ยมกันมากเลยนะคุณค่ะ เออ บอสจะตายแล้ว yes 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 โห ในที่สุดก็ตีบอสได้สักที ข้ามมาหนึ่งคืนยังไม่ได้ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เอง ต้องถึงหนึ่งร้อย สองร้อยสามสิบห้า แล้วก็ไปถึงสามร้อยยี่สิบ โอ้โห อาไททันไป โห my gosh นี่ก็อัพกันไม่ได้เลยเนาะ อัพไม่ได้ อันนี้ก็อัพไม่ได้ อันนี้ก็อัพได้แต่ไม่อยากอัพ อันนี้ก็ ไม่อยากทำ ช่างเถอะ โอ้ยกดผิด โอ้ยตายจนได้นี่ไง เหตุผลของการกดผิด <laughs> เดี๋ยวดิเอา เออที่หกที่หกโอเค เราได้ที่หกเราได้ที่หกเราได้ที่หก แล้วก็เอาเป็นว่าจบคลิปเลยแล้วกันนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็รอจนกว่าเคนจะตาย อ้าว ไม่ตายแล้ว ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย